คงถาวร ยังต้องปรุงต้องแต่งอยู่ร่ำไป แล้วตั้งใจปฏิบัติเพื่อสละ เลิกละอามิตรเครื่องล่อใจ ดำเนินตามพระพุทธภาษิตเทศนาในว่า โลกามิสังปะชะเฮสันติเปโค ผู้หวังความสงบพึงละโลกามิตรเสียดังนี้ ชื่อว่าสละสุขพอประมาณเพื่อสุขอันไพบูลย์สมเด็จพระบรมศาสดา สละฆราวาสวิสัย เสด็จออกผนวดแสวงหาความหลุดพ้นจนได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ชื่อว่าสละสุขพอประมาณเพื่อสุขอันไพบูลย์ แม้ สัมโพธิสุขหรือวิมุตติสุขที่ทรงได้รับ จะจัดเป็นสุข อันไพบูลย์แต่ก็เป็นเฉพาะพระองค์ จึงทรงประกาศเผยแผ่ศาสนธรรมประทานความสุขแก่เวไนยสัตว์ไม่มีประมาณ โดยไม่ได้คำนึงถึงความเหนื่อยยากลำบากส่วนพระองค์ พระพุทธศาสนา จึงประดิษฐานมั่นคงอำนวยสันติสุขแก่ประชาชนยั่งยืนมาจนถึงบัดนี้ ได้ชื่อว่าประทานสุขอันไพบูลย์เพราะ ทรงสละสุขพอประมาณ ธีรชนผู้มีปรีชาญาณพิจารณาเห็นสุขอันไพบูลย์ดีกว่า จึงสละสุขพอประมาณเสียมีนัยยะดังรับพระราชทานถวายวิสัชนามา ด้วยประการฉนี้ ท่านเจ้าคุณพระธรรมปาโมกข์ได้ใช้ชีวิตอยู่ในอริยชาติคือได้บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ใฝ่ใจในการศึกษาพระปริยัติเคร่งครัดในพระธรรมวินัย และสนใจในพระกรรมฐาน จึงมีอายุยืนยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน นับเป็นปูชนียบุคคลของคณะศิษยานุศิษย์มิตรญาติ ด้วยของที่ควรนำมาต้อนรับด้วยของที่นำมาคำนับและทำบุญ และเป็นเนื้อนาบุญของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ขอ อำนาจพระราชกุศลบุญญาราศี ทักษิณานุปทานที่ได้รับพระราชทานแล้วนี้จงเป็นวิบากราศีส่วนมนุญญผล เป็นที่เบิกบานใจปราโมทย์ในสัมปรายภพสมพระราชเจตนาปรารภทุกประการ รับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในวิปุลสุขกถา ยุติด้วยเวลา ด้วยประการฉนี้ขอถวายพระพร